ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายของตน ฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยอาการเช่นนั้น หน้าที่ของบุคคลผู้ อยู่ในวัดวาอารามนั้น ก็คือหน้าที่ศึกษาปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระเณรเถรชีทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าอยู่วัดวาอารามแล้วแล้วก็ หน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ปฏิบัติธรรมโดยตรง อย่างน้อยการปฏิบัติธรรมในเรื่องของการ ทำสมาธิ ทำสมาธิฝึกฝนจิตวิญญาณ ให้เกิดความสงบให้เกิดสมาธินั้น เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง อันเรา ต้องพึงรู้จักกันให้ได้ เรียกว่าสมาธิธรรม แล้วก็ปัญญาธรรมก็จะเกิดขึ้น แล้วก็วิสุทธิธรรมแห่งดวงจิตล้วนๆ ก็จะปรากฏขึ้นได้ ผู้ปฏิบัติธรรมเบื้องต้นนั้นหรือปฏิบัติมายาวนานขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ความคืบหน้าในทางสมาธินั้นยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่ชำนาญเพียงพอ พื้นฐานคือการทำความรู้สึกตัวไว้กับร่างกายของตนนั้น นั่นคือพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อตนของตนได้นั่งบัลลังก์สมาธินั้น ให้จิตใจให้ความรู้สึกนั้นน่ะ ที่มันชอบรู้สึกนึกคิดไปที่อื่น ก็ให้มันทำความรู้สึกไว้ที่ร่างกายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนั้น ก็คือการรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลา นั่นคือเสาหลักของจิตวิญญาณ นั่นเรียกว่าสติ นั่นเรียกว่าเรา เข้าใจการเจริญสติ เจริญสติและสัมปชัญญะพร้อมกัน การรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลานั้น นั่นเรียกว่าสติ ขณะเดียวกัน ก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกาย ขณะเดียวกันนั้น ก็ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายนั้น ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งกาย ขณะเดียวกันความรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกแห่งชีวิตนั้น ก็ยังคงมีอยู่เสมอตลอดกาลและเวลา จงเป็นผู้ใส่ใจเช่นนั้นตลอดกาลและเวลา จงเป็นผู้ใส่ใจอย่างยิ่งยวด ความใส่ใจอย่างยิ่งยวดเช่นนั้น ก็จะเอาชนะความใส่ใจในสิ่งทั้งปวงได้ ก็จะเอาชนะความใส่ใจในเรื่องภายนอกได้ แต่เราหันมาสนใจในการเจริญธรรมปฏิบัติธรรม และนั่นก็คือการเจริญธรรมปฏิบัติธรรมนั่นเอง เรียกว่าเจริญสติธรรม รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกแห่งชีวิตนั้น การรับรู้นั้นไม่ให้มันขาดสาย จงเป็นผู้มีสติปัญญาเฉพาะหน้า ในการที่จะรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนานา และสลายปล่อยวางมันออกไป ขณะที่เราได้กำหนดรู้เท่าทันความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนานานั้น เรากำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้วางเฉยกำหนดรู้สลายปล่อยวางความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเรื่อยไป ขณะเดียวกันก็เมื่อทำความสลายปล่อยวาง ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆนานาออกไปนั้น ขณะเดียวกันนั้นก็รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลานั้น นั่นแหละเรียกว่าเจริญสติธรรม นั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัติธรรม นั่นแหละเรียกว่าการเจริญธรรม ขณะที่รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลานั้น เราก็ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกาย คู่ขนานกันไป เรียกว่าเจริญสติ เจริญสัมปชัญญะไปพร้อมกัน จงใส่ใจหน้าที่ของตน นั่นแหละคือหน้าที่ผู้ปฏิบัติธรรม ที่ดีงาม นั่นคือหน้าที่ของผู้ที่อยู่วัดวารามเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายตาเถนยายชียายมา พระเก่าพระใหม่ หรือคนปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดวาราม นานหรือไม่นานก็แล้วแต่ การปฏิบัติเช่นนั้นแหละ เพื่อจิตวิญญาณของเรานั่นเอง ไม่ใช่เพื่อใครเลย เพื่อจิตวิญญาณที่ อ้างว้างว้าเหวเงียบเหงา หรือเพื่อจิตวิญญาณที่ชอบล่องลอย จิตวิญญาณที่ชอบล่องลอยไปตามยถากรรม ล่องลอยไปสู่อดีตบ้าง ล่องลอยไปสู่อนาคตบ้าง ล่องลอย ไปสู่สิ่งต่างๆที่อยู่นอกกายนอกใจนั้นบ้าง จิตวิญญาณที่ล่องลอยไปอย่างนั้น นั่นเรียกว่าความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน ของจิตวิญญาณเช่นนั้นมีแต่ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ จิตวิญญาณเช่นนั้น จะหาความสงบร่มเย็นทางจิตวิญญาณแห่งตน ไม่ได้เลย แต่จิตวิญญาณใดที่สนใจในการเจริญธรรมปฏิบัติธรรม เจริญสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่ประการเจริญสัมปชัญญะ เจริญสติรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลาเป็นต้น จิตวิญญาณเช่นนั้นแหละ จะหาความสงบร่มเย็นทางจิตวิญญาณแห่งตนได้ เวลาเราได้นั่งคูบัลลังก์เราก็นั่งให้สบาย อย่าให้มีอาการเกร็งร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรง แต่ก็ไม่ใช่ตรงซะจนเกร็งไปหมด นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงก็จริง แต่เราก็นั่งแบบผ่อนคลาย ถ้าหากว่ามีอาการเกร็งในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง จงกำหนดรู้วางเฉยผ่อนคลายนั่งให้สบายเรื่อยไป ขณะเดียวกันการรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกนั้น ต้องมีอยู่ตลอดอย่าให้ขาดสาย เมื่อเราหมั่นเจริญสติธรรมให้ต่อเนื่องกันไปได้อย่างนั้น สมาธิธรรมย่อมเกิดขึ้นได้ สมาธิธรรม สมาธินั้นเป็นธรรมะที่ยอดเยี่ยม จะทำให้ดวงจิตนั้นน่ะตั้งมั่นเกิดปัญญาต่อไปได้ เกิดปัญญาธรรมวิสุทธิธรรมแห่งดวงจิตล้วนๆ ก็ปรากฏขึ้นได้ จงทำหน้าที่ปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด อนาคตในวันวานในวันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนี้แหละคือสิ่งสำคัญ สิ่งเป็นอดีตก็ล่วงลับดับหายไปแล้ว จะดีจะชั่ว จะรู้จัก หรือไม่รู้จักธรรมะไม่รู้จักอะไรก็แล้วแต่ สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังมาไม่ถึง พระธรรมบอกไว้ ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบัน ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ โกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้ในวันพรุ่งนี้ ไม่มีใครรู้ได้ เพราะความผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชย่อมไม่มีสำหรับเรา ฉะนั้นปัจจุบันนี้แหละคือสิ่งสำคัญที่สุด เอาดีในปัจจุบันนี้ให้มันได้ เอาดีจากการไหว้พระสวดมนต์ในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันที่ผ่านไปเมื่อไม่นานมานี้ เราก็เอาดีในปัจจุบันนี้ได้ แต่ตอนนี้เราได้เดินจงกรมได้นั่งบัลลังก์สมาธิ เราก็เอาดีในปัจจุบันนี้แหละให้มันได้ เอาดีในปัจจุบันนี้แหละให้มันได้ กุมสติให้มั่นคง ทำสติ ให้มันรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกนั้นให้ต่อเนื่องกันไป พร้อมลมเข้าพร้อมลมออกก็ได้ หมายถึงว่าบริกรรมพุทลมเข้าโทลมออก ถ้าเราจะมีคำบริกรรมกำกับก็ได้ แต่สิ่งสำคัญว่าพุทลมเข้าโทลมออก ความรับรู้กายนั่งลมหายใจนั้นต้องมีอยู่ตลอด เราจะบริกรรมก็ได้ไม่บริกรรมก็ได้แต่สิ่งสำคัญความรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกนั้น ต้องไม่ให้ขาดสาย จงตั้งใจให้ดี เอาปัจจุบันนี้แหละเอาดีในปัจจุบันนี้ให้มันได้ เจริญสติเจริญความรู้สึกตัวเรื่อยไปของเรา อนาคตช่างมัน อดีตล่วงลับดับไปแล้ว เอาคืนมาไม่ได้ ปัจจุบันนี้เราได้ อยู่ในร่มโพล่มไทร ของพระศาสนาอยู่ ของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อยู่ เราก็พยายามทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณของเราให้ดีที่สุด จิตวิญญาณมักจะลุ่มหลง เมื่อได้มีโอกาสฝึกฝนแล้วเนี่ยนะ นี่คือบุญวาสนาอันสูงสุดสำหรับเรา การได้เดินจงกรมการได้นั่งบัลลังก์สมาธิ แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรม อยู่ในท่าเดินจงกรมและนั่งสมาธิ นี่คือบุญวาสนาอันสูงสุดสำหรับเรา เมื่อนั่งสมาธิต่อไปได้ก็นั่งไปเมื่อนั่งไม่ไหวก็ เปลี่ยนอิริยาบถเดินจงกรมก็ได้ เมื่อเดินจงกรมเมื่อยไปแล้วก็กลับมานั่งสมาธิสลับกัน เรียกว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิสลับกันไปมาอยู่อย่างนั้น เจริญธรรมปฏิบัติธรรม ได้ในทุกๆอิริยาบถ ฉะนั้นทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ เมื่อเราทำสติทำความรู้สึกตัวอยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่งจิตใจของเรามันก็จะเป็นไปตามยถากรรมอีกเหมือนเดิม เราก็พยายามกลับมารู้สึกตัวอยู่อย่างนั้นกลับมารับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกของเราอยู่อย่างนั้น ฝึกแล้วฝึกอีกอยู่อย่างนั้นแหละ เมื่อเราฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวอยู่อย่างนั้น ฝึกสติรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนั้น สักพักหนึ่งมันก็จะ เป็นไปตามยถากรรมอีกเหมือนเดิม จิตใจมันก็จะไปเสวยอารมณ์ในภายนอก เมื่อเรารู้สึกตัวแล้วเราก็กลับมาใหม่ กลับมาเจริญสติเจริญความรู้สึกตัวไว้ที่ร่างกายที่ลมหายใจเข้าออกของเราต่อไป ฝึกแล้วฝึกอีกอยู่อย่างนั้น จิตใจของเรามันก็จะเชื่องลง เมื่อมันเชื่องลงแล้วนะ จิตใจที่ฝึกฝนไว้ดีแล้วจะนำความสุขมาให้ จิตดวงนั้นจะสงบร่มเย็น ทางจิตวิญญาณแห่งตนได้ พึงรู้จักไว้ นั่นคืออานิสงส์ของผู้ที่ประพฤติธรรม ดีแล้วนั่นเอง ก็หมายถึงประพฤติเจริญสติอย่างดีเจริญความรู้สึกตัวอย่างดี เจริญสติเจริญสัมปชัญญะไว้อย่างดีนั่น อานิสงส์มันมากมาย อานิสงส์มากมายเหลือขนานับ อย่าลืมปัจจุบัน อย่าลืมรู้กายล้วนๆรู้ใจล้วนๆในปัจจุบันนี้ อย่าลืมรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลา ละเว้นสลายปล่อยวางความคิดเรื่อยไปรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกเรื่อยไป รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายมันทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้น มันทำความรู้สึกตัวเต็มที่อยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้น ต้องมันทำมันเจริญ รู้สึกตัวไปหมดทั้งร่างกายนั่นแหละ มันทำความรู้สึกตัวไปหมดทั้งร่างกายอยู่อย่างนั้น มันทำอยู่อย่างนั้นมันมันบำเพ็ญอยู่อย่างนั้น นั่นแหละเรียกว่ามันเจริญธรรมปฏิบัติธรรมของเรา ไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะสงบหรือไม่สงบ เมื่อเราหมั่นเจริญสติเจริญความรู้สึกตัว ไว้กับร่างกายอยู่อย่างนั้นได้ดีอย่างยอดเยี่ยมแล้ว ความสมดุลทางจิต ย่อมก่อให้เกิดสัมมาสมาธิสัมมาปัญญาต่อไปได้ ตั้งใจกำหนดให้ดีในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันที่มีโอกาส อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้เราต้องรู้มันให้ได้ รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกาย มันรู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดให้รู้จักตรงนี้ให้ได้ มันทำความรู้สึกตัวเต็มที่อยู่กับกายมันทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไปหมดทั้งร่างกายอยู่อย่างนั้น มันทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้น ไม่รู้อะไรก็ช่างมันเถอะ ขอให้รู้ตัวเต็มเปี่ยมอยู่กับร่างกายอยู่อย่างนั้นขอให้รับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออกแห่งชีวิตอยู่อย่างนั้น เจริญให้มากก็ทำให้มาก เจริญให้มากก็ทำให้มากอยู่อย่างนั้น นี่คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง มันสำคัญต่อจิตวิญญาณดวงนี้ของเรา ทำร่างกายให้สบาย อย่าให้มีอาการเกร็งในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง สติปัจจุบันความรู้ตัวปัจจุบันความเพียรในปัจจุบันนี้ บากบั่นกำหนดเรื่อยไปของเรา ตั้งจิตกำหนดภาวนา อยู่ในสภาวะความสงบเงียบงันกันต่อไป ตั้งใจทบทวนกำหนดอยู่อย่างนั้น